สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนปี หกแปด นะที่สำคัญคือวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาอัปเดตสต็อกในส่วนของรถที่ขายไปแล้วก็ล็อตหนึ่งและที่สำคัญคือเติมเข้ามาอีกพอสมควร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆดูในส่วนของสาขาไบเทคบางนาหรือสาขาบางนานะเพื่อนนะที่เพิ่งติดอยู่กับไบเทคบางนานั่นแหละในส่วนของวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของปลายเดือนนะครับว่าตอนนี้รถที่มันเต็มลานอยู่เนี่ยมันแหว่งไปเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญคือเติมเข้ามาพอสมควรโอเควันนี้ไปดูกันว่าหน้าตาที่รถเข้ามานั้นมีรุ่นไหนยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆครับจากที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นว่าตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมในส่วนของรถหมดสัญญาเช่าตอนนี้มีรุ่นไหนหน้าตายังไงที่เหลือให้เราซื้อแล้วที่สำคัญคือมีการเติมเข้ามาในระบบเนี่ยก็วันนี้น่าจะประมาณไม่ถึงยี่สิบนะน่าจะสิบกว่าคันนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของแต่ละคันที่เข้ามาเนี่ยเป็นรถที่เพื่อนๆเนี่ยอยากได้มากๆเลยก็คือส่วนของรุ่นไหนบ้างไปดูกันจ้ะอย่างที่แจ้งเพื่อนๆไปนะครับในส่วนของรถที่เข้ามาแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปส่งปรับสภาพก็จอดอยู่ในโซนนี้นะเพื่อนนะ นะเพื่อนๆนี่นี่คือเอาไว้จอดรอในส่วนของการที่จะไปปรับสภาพสีให้นะและที่สำคัญ มีในส่วนของรถที่เข้ามาใหม่อย่างที่เพื่อนๆเห็นคือ อ่ะมี Fortuner หนึ่งคันแหละนะครับแล้วก็มีตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า นะน่าจะปี สิบเก้า นะครับมี สิบเก้า กับ สิบเจ็ด นะเพื่อนนะก็เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ คันไหนรุ่นไหนที่เพื่อนๆอยากได้ก็แจ้งผมมาแล้วกันนะเดี๋ยวผมพาเดินชมในส่วนของ รถที่เข้ามาก่อนนี่เดี๋ยวนะนี่ด้านหน้าเรานะครับเจอทั้งเท่าที่สังเกตครับจะมี Fortuner อยู่อีกหนึ่งคันเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยคันนี้ อันนี้ก็คือรถเพิ่งเข้านะราคายังไม่มาก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แจ้งผมมาแล้วกันเนาะ เนี่ยในกลุ่มสี่ประตูเตี้ยนะครับสี่ประตูเตี้ย มีมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะหน้าสั้นนะครับสีขาวสี่สี่สามหนึ่งอันนี้ก็เพิ่งเข้านะ นี่แล้วก็มีส่วนของ Altis สีขาว ส่วนมากสีขาวจะเป็น หนึ่งจุดแปด อี แต่ว่าคันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจก็แจ้งมาแล้วกันเจ็ดสองศูนย์นะครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้านะยังไม่มีรายละเอียดในส่วนของ ราคารถยังไม่มีส่วนของตัวสเปครถนะแต่ดูหน้าตารถนี่ก็คือเป็น อ่าอย่างสามคันนี้ Altis นะครับซึ่งเข้ามาเมื่อคืนนั้นเพื่อนนะที่ยกก้าน ปัดน้ำฝนไว้นี่ก็คือในส่วนของ Inspector เขายังไม่ได้ตรวจสภาพนะเราก็ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็ ดูในส่วนของหน้าตาก่อนว่ามันมี Altis เข้ามาอีก สามคันนะนะครับนี่นี่ครับ สวยๆ อ่ะแล้วก็มี ในส่วนของ เจ้านี่คือเคยขายไปหลายคันแล้วนะครับ ราคาดีด้วยน่าจะ ห้าแสนกว่าบาทนะเพื่อนนะในส่วนของเจ้าตัว Camry สองจุดห้า นะ สองจุดห้า เอช วี หรือ Hybrid นั่นแหละนะครับปี สิบเจ็ด หน้ามันหน้า สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ก็เข้ามาหนึ่งคันสีดำนะครับ อ่ะ Vios สีบรอนซ์เงินอ่าเริ่มเข้ามาแล้วหนึ่งหนึ่งหกห้า อันนี้ราคาจะอยู่ประมาณสองเก้าเก้าหรือ สามแสนต้นประมาณนี้นั่นเพื่อนนะในส่วนของ รถที่เข้ามาเมื่อคืนอ่ะหน้าสั้นหนึ่งคัน นี่ตรงนี้เลยหน้าสั้นเก้าหกหกหนึ่งนะครับก็เป็นทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ ถ้าเพื่อนๆทุนไหนท่านใดนะครับอยากได้เป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้แจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของ รถที่ มีอยู่ตอนนี้ ไปกันเลยแถวแรกกันเพื่อน คอมพิวเตอร์หน้ายาวผมรับออเดอร์ในส่วนของ เพื่อนๆที่ซื้อสดนะ ไฟแนนซ์นี่ค่อนข้างผ่านยากก็มาคุยกันเคสต่อเคสแล้วกันนะครับในส่วนของรุ่น เจ้าตัวรถตู้หน้ายาว สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา ผมแจ้งเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันครับในส่วนของ อ่าน่าจะวันสองวันนี้ จะมีในส่วนของ ตัวหน้ายาวหรือคอมพิวเตอร์หน้ายาวเนี่ย สองจุดแปด คาดว่าจะเป็นปี ยี่สิบ นะเพื่อนนะเป็นเกียร์ออโต้จะเข้ามาประมาณ ยี่สิบ คัน ประมาณ ยี่สิบ คันนะใครท่านใดเพื่อนคนไหนอยากได้ในส่วนของรถตู้แล้วเป็นเกียร์ออโต้นะ ก็แจ้งผมมาแล้วกันในส่วนของ รถตู้หน้ายาวนะครับเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะเห็นแวบๆเพื่อนๆเห็นไหม สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้คันนี้เพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะเท่าที่ดูหน้ามันน่าจะเป็นตัว G หรือตัวท็อป หนึ่งสองหกสามใครอยากได้ แจ้งมาแล้วกันเพราะรถเพิ่งเข้านะเดี๋ยวรอราคาผมว่าราคาไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น คันนี้นะคันนี้นะ คันนี้อ่ะ MU-X ยังมีให้เพื่อนๆได้เลือกอยู่นะครับในส่วนของเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับสี่นะครับขับสี่ปียี่สิบนะหน้านี้นะครับยังมีอยู่น่าจะประมาณ เจ็ดแปด คัน นะครับส่วน รุ่นที่ขายดีมากๆก็คือรุ่นนี้ก็คือเจ้าตัว สี่ประตูยกสูง Prerunner สี่ประตูนะสี่ประตูยกสูง Prerunner ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ขายดีมากนะครับตอนนี้รถขาดเลย แล้วก็ในส่วนของ รุ่น E plus ที่เป็นสีขาวยังมีให้เพื่อนๆได้เลือกหรือว่าได้ซื้ออยู่นะครับมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้นะครับสีไหนแจ้งผมมาแล้วกันในส่วนของ สเปคนี้นะในส่วนของ Altis นะครับ หน้าปี สิบเก้า ที่เห็นจอดเรียงรายอยู่นี้ก็คือมีเจ้าของหมดแล้วนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สนใจนะครับแจ้งผมมาเดี๋ยวผมจะได้หารถไว้ให้นะเพื่อนนะผมแจ้งแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า ตอนนี้คือในระบบเนี่ยทั้งพ่อค้าเอ่ยรายใหญ่นะเขาล็อกไว้นะครับเพื่อที่จะไปขายต่อพวกเรานี่แหละ นะครับก็ เนี่ยเสียดายเพราะว่าผมทำคลิปไปยี่สิบคันพอทำเสร็จอันนี้เรื่องเรื่องจริงนะเล่าเพื่อนฟังเลย ทำตอนเช้าตอนบ่ายเขาจองหมดเลยครับยี่สิบคันนั้นผมแบบเช็ดน้ำตาเลย กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปนะเพื่อนอ่ะมาอัปเดตในส่วนของสี่ประตูยกสูง และเป็นเกียร์ธรรมดาที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ และที่สำคัญเป็นขับสี่นะครับยังมีให้เพื่อนๆได้เลือกอยู่นะครับยังมีให้เพื่อนๆได้เลือกซื้ออยู่นะแต่ผมบอกอย่างนี้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีเนี่ยอยากได้นะครับก็คือให้ผมเลือกไว้ให้เลยแล้วก็ถ้าชอบก็ซื้อเลยเพื่อนและถ้ามีเวลามาดูค่อยมาดูนะครับเพราะตอนนี้ในระบบเนี่ยมันถูกจองเกือบจะหมดแล้วเป็นเกียร์ธรรมดา สองจุดแปด นะครับมีทั้งสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวมุกที่เห็นเห็นที่เห็นจอดอยู่เนี้ย เห็นนะครับเนี่ย สองสองห้าศูนย์นะครับ นี่อีกคันหนึ่ง ผมจะเน้นหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ผมอยากให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานกันเพราะว่า ไม่อยากจะขายให้แต่พ่อค้านะครับพ่อค้าก็คือเราไม่ไม่ไม่ได้ซื้อกับผมนะก็คือเขาเขาซื้อกันในระบบนะครับอ่ะเนี่ยอย่างคันนี้ สองหนึ่งแปดหกครับก็เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา สองจุดแปด โฟร์ wheel drive นะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น Smart Cab เดี๋ยวผมต้องมาดูนะครับเพราะนี้วันนี้ผมได้ออเดอร์มาจากพี่ชายคนหนึ่ง ว่าหารถให้หน่อยเป็นยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเป็น Smart Cab ยกสูงเนี่ยอย่างคันนี้เดี๋ยวผมมาดูว่ามันว่างหรือเปล่านะครับ ราคาก็น่าจะ สี่แสนกลางๆหรือประมาณนั้นไม่เกิน ห้าแสน นะครับอ่ะ ในส่วนของรุ่นที่เป็น โฟร์ wheel drive นะเพื่อนนะนี่ อยากให้ได้เอาไปใช้จริงๆราคา ห้าแสน เอ้ย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยสีขาวมุกสวยๆแบบเนี้ยเอาไปใช้งานกันเพื่อนแล้วก็รุ่น E Plus นะครับ E Plus ที่เป็นหน้าตาเหมือนกันในแยกแทบจะไม่ออกเลยก็คือเป็นตัว ทำโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็คือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนนะ เนี่ย ในส่วนของรุ่น E Plus นะ เนี่ยหน้าตาจะเป็นใบไฟหน้าจะเป็น โปรเจคเตอร์เลนนะครับพร้อม daytime running light ขนาดยาวเห็นไหม แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นี่คือ E Plus นะเพื่อน เนี่ย เยอะมากตอนนี้แต่ว่าก็ถูกจองไปครึ่งต่อครึ่งแล้วนะครับในส่วนของรุ่น E Plus นะเพื่อนนะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับยังลังเลอยู่ว่าจะเอา รุ่นไหนดี นะครับมีเงินอยู่เท่านั้นเท่านี้แจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมจับแมทให้นะครับ ก็คือในส่วนของหน้างานเนี่ยบางท่านก็อยากจะเข้ามาดูรถอันนี้เข้าใจนะครับแต่ว่าในส่วนของการเข้ามาดูรถแต่ต้องโทรถามผมก่อนว่ารถมันยังอยู่ไหมนะครับยังมีอยู่ไหมนะครับไม่บางทีก็อยากจะเข้ามาดูเลยผมบอกว่าผม ไม่ค่อยมีเวลาไปดูให้นะเพื่อนนะเพราะว่า มี ในส่วนหลายๆท่านนะครับยังไม่ยังไม่กล้า นะครับยังลังเลใจอยู่ผมก็บอกไม่เป็นไรก็ลองดูถ้าดูในคลิปแล้วชอบคันไหนเลยแคปหน้าจอมาผมดูให้ท่านว่างเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาดู จะไม่ต้องเสียเวลาเพื่อนเพราะบางทีท่านหลายท่านเนี่ยมาแล้วนะครับรถมันไปแล้วอ่ะในขณะที่เราเดินทางมาเขาจองแล้วอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าผมเองก็เสียเสียดายแทนด้วยนะครับแล้วก็ การที่มานั่งดูแลเพื่อนๆนี่ก็เอาง่ายคือเต็มร้อยเลยผมมาเกินร้อยด้วยนะครับแต่ว่าขอความกรุณาว่าโทรมาแจ้งก่อนว่าอยากได้รุ่นนี้นี้นี้แจ้งผมได้เลย เดี๋ยวผมดูไว้ให้นะครับจะง่ายแล้วก็ พูดง่ายคือมีโอกาสจะได้รถมากกว่านะครับการที่จะ มาดูเองนะเพื่อนๆตามนี้เลยโอเคนี่ในส่วนของ คันสีดำนะครับสีดำนี้ห้าแสนต้นๆนะ ห้าแสนกว่าสีดำเลขไมล์แข็งหน่อยสองแสนกว่าสามคันยังอยู่นะครับ ยังอยู่เพื่อนๆถามหลายคนเลย นะครับว่ายังมีอยู่ไหมนะครับก็ ยังอยู่นะเพื่อนนะ เนี่ยในส่วนของสเปคที่เป็นเห็นไหม E plus นะครับ E plus ที่มี Carry Boy มีแล้วหนึ่งคันนะ มีแล้วหนึ่งคันเท่าที่เห็น เนี่ยเจ็ดเจ็ดสองห้านะเพื่อนห้าแสนหกหมื่นเก้าพันใครอยากได้รีบโทรมา เพราะว่ารถมันไม่ได้อยู่นานนะเพื่อนอยู่แป๊บเดียวก็ไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายท่านนะที่ รีบมาเอา <laughs> เชื่อใจหนุ่มหน้ามนผมบอกเลยว่ารอยยิ้มกลับบ้านทุกคนนะเนี่ย สีบอลเงินสี่คูณสี่ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะครับเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ สองสองสามหนึ่งนะครับ ทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้บางท่านเห็นแล้วผ่านสายตาแล้วชอบนะครับก็โทรหาผมแคปหน้าจอหรือว่าสอบถามได้ว่ารถคันนี้ยังว่างอยู่ไหมนะครับแล้วราคาเท่าไหร่อันนี้ผมมีข้อมูลให้นะครับในส่วนของรถที่พร้อมขายนะเพื่อนนะ อ่าเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ขายดีมากรุ่นนี้นะครับในส่วนของยกสูง ตัวเกียร์ออโต้เป็น smart cab หรือ cab เปิดได้นะครับเพราะว่า cab มันจะยาวก็ใส่ของด้านหลังได้คนนั่งด้านหลังได้ ไททันคันนี้ยังอยู่นะ คันนี้ยังอยู่ครับ เพราะมันยกสูงนะครับยกสูงมาพอสมควรเลยก็เท่เลยอ่ะ แต่ถ้าท่านใดเพื่อนๆสนใจก็แจ้งผมด้วยกันเพราะว่ามันมีอยู่สองคัน นะครับ ก็ในส่วนของ รถที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวผมพาเพื่อนดูนี่ รถที่ อันนี้รถประจำตำแหน่งของหนุ่มน้ำมนต์เองเอาไว้ปั่นวิ่งดูรถให้เพื่อนตอน มีออเดอร์มา ผมแจ้งเพื่อนอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าบางทีเนี่ยผม อาจจะไม่ได้แบบมีเวลาให้แบบ พาเพื่อนๆไปเดินชมนะผมขอคัดรถให้ดีกว่าครับแล้วก็ค่อยเข้ามาดูว่ามันว่างเนี่ย หนึ่งจุดแปด อี เพื่อนสีขาวมุกเอ้ย สีขาว น่าจะมุกครับน่าจะมุกเพื่อนเนี่ยคันนี้ มีราคาแล้วนะใครอยากได้ก็แจ้งแล้วกันเนาะ เนี่ย อ่ะ หน้ายาวเริ่มเข้ามาเยอะมากอันนี้ผมไม่โฟกัสแล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้ โทรแจ้งผมดีกว่านะครับเดี๋ยวผมดูให้อ่ะ มาดูในส่วนของแถวนี้ก็จะเป็น Prerunner เห็นไหมยกสูง มีแคลิบอยทรงสูงครับ สองเก้าห้าหนึ่ง นะครับใครอยากได้แคปหน้าจอหรือว่าเขียนจำทะเบียนได้ก็โทรแจ้งผมไว้เลยว่าสนใจคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของสีขาว คันนี้มีจองนะแต่ว่าผมว่าน่าจะหลุดคันนี้เพราะว่าจองมาจะเป็นเดือนแล้ว สีขาวนะครับแคปเป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็น Prerunner ยกสูง เผื่อใครสนใจเพื่อนๆหน้าหมูป่ามีให้เลือกเยอะเลยอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับเผื่อใครอยากได้สามแสนกลางๆนะ สามสี่คันเนี้ย อ่ะ ในส่วนของ เอฟ ซี ไอ เอฟ อี เอฟ ซี อ่ะ Civic แล้วกันอ่ะ สีดำเข้ามาใหม่อันนี้ผมรอราคาอยู่นะครับเพื่อนห้าห้าสี่สามเผื่อใครหาอยู่มีหนึ่งคัน Honda อ่ะ E พัทก็มีอีกหนึ่งคันสีบอลเงินเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของ เนี้ยอ่ะคันที่สอง Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเก้าศูนย์สามห้าเป็นสีขาว สีขาวธรรมดานะแล้วก็มีแครี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับ ราคาถ้าเพื่อนๆอยากทราบแจ้งผมมาแล้วกันว่าอยากได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมดูให้ เพราะว่าในส่วนของรุ่นนี้น่าจะมีราคาแล้วเพราะว่ารถเข้ามาได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ อ่ะแคมรี่ สองจุดศูนย์ ดูทรงแล้วน่าจะเป็น สองจุดศูนย์ นะ สองจุดศูนย์ ไม่มีสลูปอ่ะ สองจุดศูนย์ ครับเนี่ยคันนี้เข้ามาใหม่นะเพื่อนนะหก หกแปดหนึ่งหนึ่งสองนะครับก็เผื่อมีใครสนใจและอยากได้ คันนี้เพื่อนๆสามสามแปดห้าผมว่ามันน่าจะหลุดนะเพราะว่าจอดมาเป็นเดือนแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแจ้งผมแล้วกันคันนี้ราคามันแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา นะเนี่ยปีสิบหกปีสิบเจ็ดอะ แล้วก็คันนี้ผมเห็นคู่กันมาเนี่ยผมว่าน่ามันน่าจะหลุดนะครับแต่ถ้าใครสนใจใครสนใจแจ้งผมแล้วกัน คันนี้เก้าศูนย์หกเจ็ดเนี่ยเป็นหน้าหมูป่าแล้วน่าจะเป็นปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ นะครับสีขาวเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาก็น่าจะ ผมว่ามีแต่เลขสี่นะก็ไม่เป็นไรถ้าอยากได้อยากได้ก็แจ้งผมแล้วกัน Prerunner นะครับตัว E plus แถวนี้ทั้งแถวเลยเกือบจะทั้งแถว นะครับเกือบจะทั้งแถว เนี่ย อ่ะคันนี้สี่คูณสี่เพื่อนสี่คูณสี่ หกเก้าเก้าครับ สองหนึ่งเก้าศูนย์ คันนี้นะ สองหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย สี่คูณสี่อยากได้แจ้งผมแล้วกัน อ่าสีบอลเงินสี่คูณสี่ผมพาเดินดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะเป็นเกียร์ธรรมดาใครอยากได้แจ้งผมแล้วกันนี่แคปหน้าจอมาโหลด นะฮะหรือมันก็โทรมาถามก็ได้สองสองสามเจ็ดว่าว่างไหมนะครับราคาขายราคาเดียวเลยนะเพื่อนนะ อ่าอันนี้ E พัทนะ E พัทผมเคยทำแยกไว้อยู่ชุดนี้ ส สองสี่ศูนย์หก นะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ ยกสูง รุ่นพิเศษเขาเรียกรุ่นพิเศษนะ เนี่ย อันนี้ก็ E พัทนะ สองห้าหกแปด อันนี้ก็ E พัทเหมือนกัน สองหกศูนย์สี่ นะเพื่อน นี่ เยอะมาก เอาไปใช้กันครับ หน้า ตอนนี้หน้าร้อนหน้าฝนไม่รู้แล้วตอนนี้ก็คือฝนตกตลอดเลย เอาไว้ลุยน้ำกันเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครหารถคันที่สองที่สามเอาไว้สำรองใช้ก็ยินดีเลยนี่ E พัทเพียบเลย อ่ะสี่คูณสี่สีบอลเงินอีกคันครับสองสองศูนย์หนึ่ง หกเก้าเก้านะครับนี่หกเก้าเก้า คันนี้ล่ะ E พัทครับ อันนี้ E พัทสองห้าแปดสามสวยๆเลย ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวแจ้งผมมากันผมจะดูให้ อ่ะคันนี้ เป็นรุ่น E ธรรมดา ต้องดูก่อนว่ามันว่างไหมนะครับเก้าห้าเจ็ดหกพวกนี้จะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้สี่คูณสี่ สองหนึ่งแปดเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดแปดเพื่อน สี่คูณสี่สีขาวมุกครับหกเก้าเก้าอ่ะ มาดูแถวนี้กันหน่อย รุ่น นะครับเป็นหน้าหมูป่าแล้วที่สำคัญคือมันเติมเข้ามานะครับแล้วผมเห็นแวบๆว่ามันมีล้อผ่ากันซะส่วนใหญ่เลย เป็นอีกชุดหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะ ผมว่าราคาน่าจะอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คิดว่านะเพื่อนนะอันนี้คือคาดคะเนเฉยๆเนี่ยมันมีจะมีล้อผ่ามานะครับสังเกตได้ง่ายว่าเนี่ยชุดนี้ เขาจะใส่ล้อผ่ามาแล้วเสริมแหนบมาแล้วนะเพื่อนนะ อันนี้เป็น ทรงตู้ทึบนะครับตู้ทึบทรงสูงผมดูด้วยสายตาน่าจะเมตรเก้าสิบได้ จากพื้นนะเมตรเก้าสิบน่าจะขึ้นด้วยนะ ดูทรงแล้วน่าจะทรงเดียวกันกับชุดที่แล้วเพื่อนเนี่ย อย่างนี้นะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวแจ้งผมมาแล้วกันนะครับในส่วนของ รุ่นที่เป็น ล้อผ่าเข้ามาใหม่ แต่บางคันก็เป็นชุดที่ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับก็เริ่มต้นที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็น เนี่ยหน้าหมูป่าทั้งหมดเลย เป็นรีโวนะครับรีโวหมูป่าปียี่สิบ ขายอยู่สองแปดเก้าเริ่มต้นถ้าปียี่สิบเอ็ดขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เริ่มต้นนะ แต่ถ้ามีล้อผ่าผมว่าน่าจะสามเจ็ดเก้านะเพื่อน เนี่ยจอดเรียงรายเต็มไปหมดเลย นะครับก็เลือกเลือกเลือกมาเอาแล้วกันว่าสเปค โดนสเปคที่อยากใช้พอดีอย่างเงี้ยแจ้งผมแล้วกันนะครับ เนี่ยสวยๆเลย โอ้โหสองคันนี้ใครจะเป็นเจ้าของอยู่มาเป็นเดือนกว่าแล้ว คือเจ้านายไม่ยอมขายให้ให้ ให้ตลาดเอาง่ายๆคืออยากขายให้ คนธรรมดาอย่างเราเอาไปใช้งานกันนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะไททันพลัส นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับเครื่อง สองจุดห้า เผื่อใครอยากได้นะเพื่อนแจ้งผมมาแล้วกันอ่ะ โซนนี้ หน้ายาว เอาเป็นว่าหน้ายาวเนี่ยผมขอลักษณะคือให้เพื่อนๆ request มาแบบอยากได้รถตู้หน้ายาวนะ เป็นเกียร์ธรรมดา ผมแจ้งไปก่อนก็คือเกียร์ธรรมดาเนี่ยปี สิบเก้า ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บางคันอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น ก็มีนะเพื่อนนะ แปดแสนเก้าหมื่น ก็มีก็คือเลขไมล์เยอะนะครับก็ขายอยู่ แปดแสน ไม่ถึง เก้าแสน ก็มีแต่ถ้าเลขไมล์ไม่ถึงแสนก็อยู่ขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เก้าสี่เก้าผู้ผิด เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถ้าไม่เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ ผมแจ้งอย่างนี้แล้วกันเนาะเนี่ย มัน มีอยู่ร้อยกว่าคันเพื่อนๆก็ โฟกัสไม่ถูกว่าจะเอาคันไหนให้เพื่อนๆดูก็ เอาเป็นว่าใครสนใจแจ้งผมมาแล้วกันเดี๋ยวผมดูไว้ให้แล้วก็ดูเป็นคันๆไปเนาะ ส่วนหน้าสั้นนะครับหน้าสั้นขายกันอยู่ เจ็ดแสน กว่าเกียร์ธรรมดา นะครับ เจ็ดแสน กว่าเกียร์ธรรมดา ก็ว่ากันไปเพราะว่าตอนนี้รถมันเยอะ ส่วนสี่ประตูสีส้ม ผมไม่แน่ใจนะครับมีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามมาอยู่ท่านหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมต้องมาดูให้นะครับว่ามันยังอยู่ไหม เนี่ยถ้าเป็นโฉมเนี้ยก็คือหน้าสิบเก้าขายอยู่สามแปดเก้านะครับ แต่ถ้าเป็น โฉมนู่นอย่างเงี้ย ขายอยู่ เนี่ยครับสองเจ็ดเก้า สองแปดเก้าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยอย่างคันเนี้ยก็สวย นะครับเนี่ย สามแปดหกสี่นะครับ อ่ะ สี่ประตู เตี้ยอ่ะมีอีกหนึ่งคันคันนี้ผมยังไม่ได้ ดูรายละเอียดให้หกห้าเจ็ดแปดคันนี้น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อน จริงๆด้วยสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้สีขาว มีแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับตัวนี้หน้าสิบเก้านะ น่าจะอยู่สี่แสนนู่นแหละสี่แสนห้า สี่แสนหก อะไรประมาณนั้นนะเพื่อนนะใครอยากได้ก็แจ้งแล้วกันคันนี้ มีคันเดียว ส่วน เอ็น โอ อาร์ นะครับรอราคาเพราะว่ารอโอ้ผมคันนี้ผม มันติดเวลานะเพื่อนนะเป็นป้ายใหญ่ถ้าอยากได้ก็คุยกันเป็นเคส by เคสแล้วกันนะครับ นี่ สี่ประตู เตี้ย รถตู้หน้าสั้นเข้ามาพอสมควรนะครับไม่ถึงสิบคันนะก็ถูกจองไปแล้วพอสมควรเหมือนกัน นะครับในส่วนของ E รุ่น E นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ผมว่าน่าจะไม่รอดคันนี้น่าจะถูกจองแต่ว่าทั้งที่นั้นแจ้งผมมาแล้วกันอยากได้บอกผมมาเดี๋ยวดูให้ สี่ประตูเตี้ยสองคันนี้หน้าสิบเก้านะครับ เกียร์ธรรมดา นะครับแจ้งผมแล้วกันอยากได้ก็เนี่ย หกหนึ่งห้าสามกับ ห้าห้าสี่สามเนาะก็เป็นอีกสองคันที่เอาไว้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับ อืม แถวนี้ อ่ะ เป็น ตัว Smart Cab Prerunner ยกสูงนะครับ ก็คือ cab ยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวอีกคันหนึ่ง เก้าศูนย์สามเจ็ด เผื่อเพื่อนๆ คนไหนอยากได้แจ้งผมมาแล้วกันเนี่ยคันนี้ นะครับ นี่สีประตูเตี้ยหน้า สิบเก้า นะครับ ก็มี cab นะครับ Prerunner สีบรอนซ์เงิน อันนี้ผมต้องมาดูรถให้ พี่ชายคนหนึ่งพอดีท่านโทรมาเมื่อเช้า เดี๋ยวได้ดูให้นะครับผม อ่ะ แล้วก็มี อ้าว มีหน้า มีหน้าเป็น โฟร์ wheel ด้วย คันนี้เป็น โฟร์ wheel นะเพื่อนนะ Smart Cab หก แปดหกสามเก้า เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเกียร์อะไร ส่วนมากจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ อ่ะเป็นเกียร์ธรรมดาเพื่อน เนี่ยคันนี้นะ เกียร์ธรรมดา ถ้าอยากทราบข้อมูลแจ้งผมแล้วกัน คันนี้นะ แปดหกสามเก้า เป็น cab นั้นเพื่อน cab ยกสูง น่าจะเป็น สองจุดสี่ เกียร์ฮะ เกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นขับสี่นะ เออ อ้าว มีสองคันเพื่อนๆ อีกคันนี้ อีกคันหนึ่ง แปดหกสี่ศูนย์ นะครับ เป็น Smart Cab ก็คือ cab ยกสูงเกียร์ธรรมดาขับสี่ เครื่อง สองจุดสี่ นะ หน้าน่าจะเป็นหน้า สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ประมาณนี้ ก็ราคายังไม่แน่ใจ แต่ถ้าอยากทราบแจ้งผมมาแล้วกัน เดี๋ยวผมดูให้ อ่ะ แถวนี้ โอ้ อีพัทเข้ามาเรื่อยๆนะเพื่อนนะ สี่ประตูเตี้ย สองเจ็ดเก้า คันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเห็น มีแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋ง อันนี้คือราคาผมแจ้งเป็น คร่าวๆก่อนนะ เบื้องต้นน่าจะ สองเจ็ดเก้า นะครับ สองสองสี่เจ็ด นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากได้ หมูป่า Smart Cab สีขาว เกียร์ธรรมดา นะครับ เนี่ย น่าอยู่ สามแสนห้า สามแสนหก ประมาณนี้แหละพวกนี้นะครับ ดูไปเรื่อยๆ โอ้โห อ้าว มี cargo box มาหนึ่งคันเพื่อนๆ อีซูซุ cargo box หนึ่งคัน อีซูซุ หนึ่งเก้าสี่สาม เพิ่งเข้ามาเนี่ย เพิ่งเห็น คันนี้อยู่มาพอสมควรแล้วนะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็น cargo box เปิดข้างเปิดท้าย นะครับ ปียี่สิบเอ็ด นะครับ ก็สนใจก็แจ้งผมแล้วกัน มีล้อผ่าเรียบร้อยคันนี้นะครับ แล้วก็มีโครงส้มปีสิบเก้าเข้ามาคันหนึ่ง ถ้าโครงส้มเนี่ยมันจะอยู่ สามแสนกลางๆประมาณนี้เพื่อนนะ ถ้าเป็นปีสิบเก้าหน้านี้นะครับ ประมาณนั้นนั้นเพื่อนนะ ก็ มาดูอีกคันหนึ่ง พอดีของผมหลุดจองนะเพื่อนนะ อันนี้ก็ นี่ คันนี้นะหลุดจอง เป็นสี่แปดสาม หกราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้เป็น เครื่อง สามพัน ปียี่สิบ ขับสี่รถสวยมากผมบอกเลยคันนี้สวยมากนะครับคันอื่นขายอยู่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ขายอยู่แค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เผื่อมีเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้โทรหาผมเลยคันนี้ก่อนที่ผมจะปล่อยให้มันไปอยู่ในระบบ นะครับ มันเป็นราคาโปรโมชั่นที่ทำแคมเปญของเดือนนี้นะเพื่อนนะเผื่อเพื่อนท่านใดอยากได้เอาไปขับ นะครับใช้ชีวิตประจำวันลุยป่าลุยเขาได้เลยไปแต่งกรอได้เลยนะครับเป็นเครื่อง สามพัน หายาก อ่ะก็เป็นการอัปเดตในส่วนของสต็อกในส่วนของวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับปีหกแปด ผมก็ ที่หายไป สองสามวันไม่ใช่สองวัน ประมาณ สี่ห้า วันเลยเพราะว่าไปเตรียมรถให้เพื่อนๆที่มีการจับจองเข้ามาเนี่ยแหละครับ ไปดูรถไปตรวจรถให้นะครับแล้วก็เราเตรียมส่งมอบ ก็เดือนนี้น่าจะ เพื่อนๆมาซื้อประมาณสิบกว่าคันนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับการไว้ใจในส่วนของ การดูแลของหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาไม่ต้องห่วงครับถ้าอยู่ในมือผมแล้วเพื่อนๆได้รถสวยๆกลับบ้านไปใช้ อย่างแน่นอนนะครับก็ไม่ต้องการันตีอะไรเยอะก็ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองดูเพราะผมสไตล์ตรงไปตรงมานะเพื่อนนะบางท่านบอกเอ้ยผมโทรมาแล้วทำไมพูดแบบ เหมือนไม่เอาลูกค้าอะไรหรือว่าประมาณนี้อันนี้คืออันนี้คิดเองนะเพราะว่าผมเจตนาเองเนี่ยผมจะพูดให้อย่างนั้นเพราะว่า ผมอยากให้รู้ว่าคือรถที่เนี่ยมันเป็นรถที่น่าใช้อีกอีกแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันเนาะไม่ใช่ว่าดีที่สุดในประเทศหรอก นะครับก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆว่าเออเอารถดีๆไปใช้สักคันเนี่ย เก็บเงินมาทั้งก้อนทั้งชีวิตอยากได้รถแบบ ไม่ต้องย้อมแมวอ่ะเอาง่ายๆรถน้ำท่วมมารถชนหนักมา ไฟไหม้มาอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะข้อปัญหาที่คิดกัน นะครับมีของความกังวลใจ ในการที่จะเลือกรถมือสอง ไปใช้ก็มีกันเป็นธรรมดาครับเพื่อนๆครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพื่อนได้ นะครับมาเลือกว่าเออผมก็มีรถประเภทนี้และที่สำคัญคือผมทำงานแบบนี้แหละก็คือดูรถให้ นะครับ รับรองว่ารถทุกคันที่ออกไปนั้นผมพูดจากสิ่งที่เห็นนะครับว่ารถมันชนไม่ชน รถมันเป็นยังไงบ้างผมแจ้งไปหมดเลยแล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อกันเนาะไม่ซื้อไม่ว่าแวะมาเดี๋ยวผมดูให้โอเคสำหรับคลิปนี้คงไปแล้วเพราะว่าต้องมีไปปล่อยรถให้เพื่อนๆให้เพื่อนอีกหนึ่งท่านนะครับพี่ชายมาจาก จังหวัดขอนแก่น นะครับมารับสี่ประตูยกสูง ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าอยากได้รุ่นไหนยังไงถูกใจและแคปหน้าจอโทรหาผมได้เลยปรึกษาทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ